สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ พี่น้องครับนี่ครับ เห็นเสือ มานงมานะพะนะ โอ้ยสวัสดีครับ โอ้ยอ่อนซ่อนลูกไส้ข่อย สวัสดีครับ โอ้ยสะออนพี่น้องลูกไส้ข่อย โอ้ยขออนุญาต ถ่ายแต่ถ่ายแต่หัวพวกหลานแต่งเองได้บ่ลูก
แต่งเองครับเดี๋ยวช่วงลำเคาะให้ช่างมาแต่งให้
พี่น้อง สะออนเนาะ
โอ้สวัสดีครับ แต่งนะ
ทายเครื่องทายแต่หัวดอก
ครับ
ขออนุญาตบาดครับพี่น้องเอาให้เพิ่นแต่งตัวโอ้ยสะออนมึงนะพี่น้อง โอ้ยสะออน
มาน้ำก่อนครับมาน้ำก่อน
โอ้ยสะออนมึงพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยสะออนพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ มึงเนี่ยพี่น้อง อันนี้อันนี้อันนี้มาพร้อมกันเลยบ่ครับมาน้ำกันเลยบ่
มาแต่เช้าคุณเด้มาแต่ฮอดแต่ติมาแต่กรุงเทพจ้ะ
มาแต่ใส่ ปาดแม่เพิดบ่
แม่นี่มาแต่กรุงเทพหมดเลย
ปาดสวัสดีครับ สะอ่อน
โทรหาบ่มีไผ
บ่หน่อยได้ไหมน้องผมเพิ่นมาให้กำลังใจลูกชายเพิ่น
โทรหาอีแม่ก็เงียบอันอีแม่ก็เงียบอันนั้นก็เงียบ ยกมาแล้วบ่
โอ้ยคน
แม่ แม่ยกมาแล้วบ่แม่ แม่ แม่ยกมาแล้วบ่บาด พูดได้
โอ้ย มามาฮอดแต่เช้าอ่อนบ่ครับ
จ้าตีสี่
ฮะ
ตีสี่
มาด้วยกันเลยบ่
แต่มาจาก
สุดยอด
จ้า เล็กเลยนะคะ
มีตัวเดียวค่ะ
อีลาไปซื้อมาใหม่ได้ป่ะเนี่ย
แมน
โอ้ยสุดยอดดี โอ้ยมันสะออนมึงเนี่ย พี่น้องสะออนสะออน โอ้ยสะออนสะออน พี่น้อง แม่ครับสะออนซ่อนลูกไส้ตัว ลูกกันหนาครับสิไปเบิ่งเพิ่นสิดูสิดูแลเพิ่นนี่ล่ะ
เอาให้ใครเนี่ย
สะออนพี่น้องโอ้ยพ่อแม่ความหักความแพงเพิ่น
ไหนเก็บไปเลยเดี๋ยวมาเคลียร์กันไม่เป็นไร
ใส่เลยจ้าใส่เลยเพราะว่าเพิ่นมีบันไดให้คือเขาเขาเขาออกออกได้ป่ะนี่
เอาแขนให้ยายลูกเอายายก่อน
เลิศ
เราถึงไปสแตมป์เราเข้าไปนู่นเราถึงไปสแตมป์
แม่นสบายเขาก็เขาออกได้ป่ะนี่
แมนเพราะว่า
เพราะว่าเขาที่บันไดให้ฟังนี่นะครับเด้อ
เขาไปฟังพูดแล้ว
ครับแต่ฟังพี่ฟังพี่แหละนี่ฟังนี่ขวามือเนี่ย
แม่จอยบ่ให้หายใจได้บ่เนี่ย
ครับไม่เป็นไรนะครับ
โอ้ยดีของข่อยเบิ่งได้แม่นั่นเฮ็ด
โอ้ยรัดแน่นค่ะไข่บ่ให้นั้นหายใจ
คนละร้อยสี่สิบ น้องปาล์มต้องเข้าเย็นนะลูก
สอดแจงได้ไหมน้องเศร้าได้นี่สอดแจงได้นี่
สอดแจ้งเจ็ดโมงทุกปีที่แล้วก็เจ็ดโมงย่านผีตกใจห่วงไหว้
สอดแจ้งฮอโลนะ
วันนี้ก็ยุดแต่ก็ยุดยาวชินหอยพวกหลายแล้วเนาะบัดนี้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ซ้อมเดี๋ยวมันก็ซ้อมต่อ
เออสอบตอน
เดี๋ยวสิทายพ่อพ่อแม่เบิ้งอีดอก เดี๋ยวสิตามทายอยู่
ให้ดูดูเด้อ
ให้เราไปหาพ่อตุ้ยแล้วบัด
ครับเดี๋ยวพ่อตุ้ยเบิ้งดอก
ให้ดูดูจะได้อันนั้นให้
ตุ้ย ต้องดูแลลูกชายดีๆนะคะ
ผมกับเบิ้งซะเบิ้งได้บ่มีปัญหาครับเพิ่นโอ้ยเพิ่นตาฮักอีดอกเพิ่นอุ้ยไปใส่กับพ่อพ่อแม่แพงอีดอก สะอ่อน
ผู้ใดบอก
โอ้ยพี่น้องอันนี้สองแสนนะจ๊ะ อันนี้คือสองแสนนะจ๊ะ โอ้ยสะอ่อน
ไปเลยแล้วเราเราก็มาเคลียร์กัน
บอกเลยนะจ๊ะผล ผมทายมือนี่ผมก็เสือล่องมือครับเพราะว่ามือนี่มันโหลดมาได้ครับนี่ครับ
ร้อย
นี่พี่น้อง
ร้อยสี่สิบก็ ร้อยสี่สิบก็เราเป็นร้อยเป็นสองร้อยแปดไม่ใช่เหรอ
อันนี้มาแต่กรุงเทพเพื่อนบ่ครับ
มาจากกรุงเทพ
มาแต่เมื่อคืนนี่ลูกมารถตู้คันเดียวกันนั่นแหละ
พากันมาหอดตีสี่มาขึ้น ตีสี่ตีห้า
อันนี้ลูกหลานสาวบ่
ร้าน
อันนี้ตัวเล็กอันนี้โดนบังคับมาไม่เต็มใจมา
มาเต็มต้องมาดูแลยาย ยายขาไม่ดีก็ดันด้น้
โอ ยมักสะอ่อนเนาะ
มาด้วยใจ
สะอ่อนหลาย
เวลานั้นพีทก็กัดกัดเองเลยนะ
อันนี้ตัวเล็กอายุเท่าไหร่นี่
เนี่ยเหรอ
เพิ่นบอกเล่าได้บ่
ลูกเดี๋ยวเจอกลัวไม่เจอน่ะ
ฮะ
เพิ่นบอกเล่าได้บ่
ฟังรู้เรื่อง
ฮะ
แต่บอกบ่ได้
อ่าโอเค
เป็นคือนางเอกหน่อย ร้องเพลงเป็นบ่ล่ะ
เดี๋ยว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 มาเอา
เบอร์
ตัวเล็กร้องเพลงเป็นไหม
ไม่เป็นค่ะ
ดูพี่มานะเขายังร้องได้เลยเราต้องร้องได้สิ
ร้องไม่เป็น
ของพีทอ่ะเอาไปให้ฝากพีทให้พีทด้วยนะ
แม่จอย
ยังสิมีมาอีกบ่นี่
ฮะ
ทีมงานอีกมามาอีกบ่นี่
มาท่านในเมือดเนอะ
ยังบ่ทันเบิดเนาะครับเนาะ อุ้ยสะอ่อน
หูหนังออกแน่
มา
นี่ครับพี่น้องกา
เฝ้าเลย
ประมาณยี่สิบสองคนกับหลานเนี่ย
กาหลงครับ เชิญหลง
เอาซัดหมดแล้วแล้วบัตรอ่ะ
คนละเท่าไหร่คนละ
กีฬาเชิญหลง
ร้อยสี่สิบ
ตามบ่นี่ตามไปกลางวงสองบ่เนี่ย
ร้อยแปดสิบไง
อ๋อนึกว่าสิตามไปกลาง
คนเนี่ยคนละร้อยสี่สิบใช่ไหม
<laughs> สะออนพี่น้อง
เป็นเออถูกไหมล่ะ เป็นสองร้อยแปดสวัสดีครับ
นี่ครับพี่น้อง อุบอิบอุบอิบอุบอิบ อุบอิบคุณพี่น้อง คุณพี่น้อง เวลามีเสือคุ้มมาล่ะ มีเสือคุ้มเสือยังได้ เออเขาก็ไม่มาหรอก
เดี๋ยวค่อย เอาหามออกคนละร้อย น่ารักจังเลยลูก ติดตามติดตามให้อยู่นะคะ
พี่น้องสอน
จ่ายสามคนโอนเข้าบัญชีเขาเลย
พี่น้องสุดยอดเลยครับ พี่น้องบ้านสีม่วงเพิ่นโอ้ยอบอุ่นแต่ไหนแต่ไรแหละ ผมเบิ่งตั้งแต่อู้ บ้านหลังนี้บ่ยุ่งบ่หยังกับไผพี่น้องมักม่วนความสุขอย่างเดียว เอ้ยพี่น้อง สอน
ใส่อันนี้แล้วเขาต้องปรับ
แม่
พ่อเลยบ่
เจ้าคือบ่ได้ใส่เสื้อบ่มีใส่ได้จังไหน
ฮะ
บ่มีใส่บ่
บ่มีใส่
<laughs>
ใส่ง่ายเกินไป เขาเลยเขาเลยบ่ให้ ว่าเป็นหยังดอกเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไปขึ้นืพุ่นจัง
อ มกระแสบอกใจเฮา
จังใส่ใหม่เออ
ใจเฮานี่มันอยู่ในใจเฮานี่
แม่น
เฮาแพงลูกแพงเต่าอยู่ในใจเฮานี่
เออ
พี่น้อง พี่น้องโอ้ยสอน
ยกมาว่าตลอด
นี่ครับพี่น้อง
มาแล้วจ้า
เอาพี่น้องครับ เดี๋ยวให้พ่อพ่อแม่เพิ่นคุยกันก่อน เดี๋ยวสิตามมาทายไปอยู่ดอกเบิ่งเรื่อยๆพี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปหน้าพอไหมเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพี่น้องเชียร์ด้วยพี่น้องเด้อ สุดยอดเลยพี่น้องสะออน
ประจำวงนั่นน่ะ ขอโทษไปซื้อตัวเขา
พี่น้อง เอา อย่าลืมให้กำลังใจมานะเนาะ เพชรบ้านแพงหรือเราเป็นโชว์พี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปหน้าจะพอไหมเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องเนาะ ไปกันครับบ๊ายบาย ไปกันนะครับไปก่อนไปก่อนนะครับไปก่อนนะครับบ๊ายบาย เดี๋ยวที่เจอกันอีกเดี๋ยวจะมาถ่ายเรื่อยๆเป็นตาหัก ครับ
เขาคิวซื้อตัวแม่เอ้ยคนซื้อตัว